ไก่ต๊อกพี่น้อง มันฮ้องต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กพี่น้องเลยเอิ้นว่าไก่ต๊อกพี่น้อง ไก่ต๊อก มีหลายสีหลายลายพี่น้องไก่ก็ได้ สีขาวสีลายสีมน สีม่วง สีด่างสีบ่ด่างมีหมดเลยพี่น้อง ไก่ต๊อกนะคะมันก็ฮ้องต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กพี่น้องเลยเอิ้นว่าไก่ต๊อก ปล่อยหาอยู่หากินไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไก่แก่ไก่บ่แก่ก็มีหมดล่ะพี่น้องเอ้ย ไก่บ้าน ไก่บ้านไก่บ่บ้าน หากินนำฮ่มนำเงาไปล่ะพี่น้องปล่อย <coughs> ยามเช้ายามแลงมันก็ออกไปหากินยามแลงมันก็เข้าคอกพี่น้อง ไก่ต๊อก มีหลายอยู่พี่น้องมันสิไปเป็นหมู่เป็นหมู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องมันบ่ไปนำกันเดะมันสิอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่เป็นกลุ่ม ไปหากินยามเวลาไปหากินเงียนก็ไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้องหมู่ไผหมู่มัน ยามแลงมามันก็จั่งค่อย มาเข้าคอกนำกันอยู่พี่น้อง คอกเดียวกันแต่ว่าตอนไปไปคนละกลุ่ม กลุ่มนี้สิบ่ค่อยอยากไปหากินไปไกลดอกพี่น้องหากินอยู่เลาะคอกเลาะ นี่ล่ะ กลุ่ม กลุ่มหนึ่งสิชอบออกไปหากินทางนอก พาพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ไก่ต๊อกไก่ต๊อก ไก่งวงก็มีพี่น้อง เข้าคอกแล้วพี่น้องวางเรื่อยๆเข้าคอก ถึงเวลากิน ไปหากินแล้วก็มันก็อยากเข้าคอกมันก็เข้าคอกไปล่ะพี่น้อง เข้าเองออกเองล่ะพี่น้องบ่ได้ไล่ยาก มันอยากเข้ามันก็เข้ามันอยากออกมันก็ออกไก่ข้อยก็ได้ แต่ว่าฮอดยามแลงมามันก็เข้าคอกจั่งซี้ซุมื้อจักหน่อยมันเข้าไปอยู่ร่มแล้วจักหน่อยมันสิหิวมันก็ออกไปหากินอีกพี่น้อง เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่หมดมื้อ เป็ดก็คือกันพี่น้อง เป็ดก็หากินเป็นกลุ่มเป็นนั่นคือกันพี่น้องหมู่หมู่หนึ่งอยู่ในในสาพุ่นพี่น้อง หมู่หนึ่งก็หากินอยู่ในสาไปพุ่นแหล้ว ห่านข้อยก็ ซุมหนึ่งก็ฟักไข่อยู่ในคอกซุมหนึ่งก็ออกหากินคือกันล่ะห่านก็ได้ ควายข้อยก็นอนพี่น้อง